ให้เด็กๆตอบมานะคะ ให้เด็กๆตอบมานะคะว่าในห้องเรียนมีส่วนใดบ้างนะคะ ที่ควรได้รับการทำความสะอาดนะคะ ตอบกันมาในกล่องแชทเลยนะคะ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวครูหญิงรอนะคะ ตอบมาหลายคนแล้วนะคะ ถูพื้นห้องเรียน ถูใต้โต๊ะกวาดพื้นนะคะ ปูนตอบมาว่ากวาดพื้นนะคะ ใครเลขที่38ลูกครูหญิงอ่านชื่อไม่ออก จริงๆตอบว่าถูใต้โต๊ะนะคะ ปันปันตอบมาว่าโต๊ะทำความสะอาดโต๊ะ พัตเตอร์ตอบมาถูพื้นห้องเรียนนะคะ วาสนาตอบมาว่าทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ ออมสินตอบมาว่าเช็ดกระจกห้องเรียน เช็ดโต๊ะนะคะ กวาดพื้นห้องเรียนนะคะ องค์อิงตอบมาว่าชั้นวางของ ลบกระดาน จัดโต๊ะ ไตเติ้ล ลบกระจกดานคืออะไรไตเติ้ล <laughs> ก่อนจะส่งคำตอบมาอ่านคำตอบดูก่อนนะคะ เด็กๆคนไหนที่ยังไม่ส่งคำตอบมาส่งมาได้นะคะลูก ในห้องเรียนมีส่วนใดบ้างที่ควรได้รับการทำความสะอาดนะคะ ยังรอคำตอบอยู่นะคะ
ผมส่งอีกไปแล้วครับ
ค่ะเห็นแล้วค่ะลูก ใครที่ยังไม่ส่งมานะคะ ส่งมานะคะครูหญิงเช็คชื่อ แล้วก็เพิ่มคะแนนให้นะคะ
ส่งอีกรอบเหรอครับ
เดี๋ยวเรา อะไรนะคะลูก ตอนนี้สไลด์มันเลยหน้าจอไหมคะลูก หรือว่าเต็มหน้าจอพอดี เรามาดูเรื่องการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะเผอิญว่าครูหญิงได้ยินข่าวว่านะคะ เราจะได้เปิดเทอมช่วงวันที่1พฤศจิกาแต่ว่าเราก็ต้องติดตามไปก่อนนะคะ ว่าเขาจะมีประกาศเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ อันนี้คือข่าวที่ยังไม่ เป็นเอกฉันท์เท่าไหร่นักนะคะ แต่ก็คือได้ยินแว่วๆมาจากกระทรวงแล้วแหละว่าน่าจะได้เปิดช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ พฤศจิกายนน้นเลยนะคะเรามาดูเรื่องการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะลูก 1 อธิบายขั้นตอนการทำความสะอาดห้องเรียนได้นะคะ 2 ฝึกปฏิบัติการทำความสะอาดห้องเรียนได้นะคะ 3 เห็นประโยชน์ของการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ การทำความสะอาดห้องเรียนหมายถึงนะคะ การทำความสะอาดห้องเรียนด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การปัดกวาดนะคะ เช็ดถูนะคะ การเช็ดและการถูซึ่งใช้นะคะ เป็นสถานที่ศึกษาเล่าเรียนหรือทำกิจกรรมต่างๆนะคะลูก ขั้นตอนการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะลูก 1 การแบ่งงานกันทำเพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมโดยกำหนดผู้รับผิดชอบในงานแต่ละอย่างนะคะ ข้อที่2นะคะลูก ขั้นตอนการทำความสะอาดห้องเรียนข้อที่2คือจัดเก็บหนังสือกระเป๋านักเรียนไว้ใต้โต๊ะนะคะ หรือชั้นวาง ที่แต่ละห้องได้จัดเอาไว้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นการรับผิดชอบใต้โต๊ะของตัวเองนะคะลูกนะ ขั้นตอนการทำความสะอาดนะคะ ขั้นตอนการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ 3 ใช้ไม้กวาดหยากไย่กวาดหยากไย่บนเพดานและผนังห้องเรียนของเรานะคะ การทำความสะอาดก็จะคล้ายๆกันกับ วิธีการทำความสะอาดบ้านนะคะ ขั้นตอนต่อมาคือใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นละอองบนหลังตู้โต๊ะเก้าอี้ และใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดทำความสะอาดนะคะลูก ขั้นตอนต่อมาคือทำความสะอาดห้องเรียนขั้นตอนต่อมาคือ ทำความสะอาดประตูหน้าต่างโดยใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะ บิดหมาดๆเช็ดตามซอกมุมต่างๆนะคะลูก ต่อมาเป็นขั้นตอนการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ ทำความสะอาดกระดานโดยใช้แปรงลบกระดานลบข้อความสำหรับ กระดานที่เป็นกระดานดำนะลูก และเช็ดข้อความออกให้หมดจากนั้นใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดให้ทั่วนะคะ แต่ถ้าเป็นกระดานไว้บอร์ดของเราใช้แปรงนะคะ ลบกระดานที่มีความสะอาด นะคะ อย่าใช้ผ้าชุบน้ำเด็ดขาดเพราะถ้าใช้ผ้าชุบน้ำนะคะคราบของไวท์บอร์ดจะกระจายแล้วก็ติดแน่นเลยนะคะหลังจากที่คราบน้ำมันแห้งบนกระดานแล้วนะคะ ใช้ได้เฉพาะแปรงลบกระดานนะคะลูกหรือผ้าแห้งนะคะ ขั้นตอนต่อมาใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดฝุ่นผงบนพื้นห้องเรียนมากองรวมกันไว้นะคะแล้วกวาดใส่ที่ตักผงนำไปทิ้งถังขยะนะคะลูก ขั้นตอนต่อมาคือถูพื้นห้องเรียนโดยใช้ไม้ถูพื้นนะคะหรือผ้าขี้ริ้วที่สะอาดชุบน้ำบิดหมาดๆนะคะ ต่อมาเป็นขั้นตอนตรวจสอบความสะอาดของห้องเรียนนะคะเราก็จะตรวจสอบบริเวณพื้นบริเวณใต้โต๊ะใต้ลิ้นชักนะคะลูก ประโยชน์ของการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ 1. ช่วยให้ห้องเรียนสะอาดน่าอยู่นะคะข้อที่2เป็นการสร้างความสามัคคีกันในหมู่นักเรียนนะคะ 3. ช่วยลดอุบัติเหตุเพราะมีการจัดโต๊ะเก้าอี้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ 4. เป็นการฝึกความรับผิดชอบและความมีวินัยของนักเรียนนะคะทำให้รู้จักรักในการทำงานและช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะก็คือทำงานร่วมกันนั่นเองนะคะ บทบาทสมมุติเดี๋ยวเปิดเรียนมาปกติเราก็จะได้ทำอยู่นะคะลูก อันนี้คำชี้แจงการทำความสะอาดเดี๋ยวใบงานนี้จะไม่ได้ทำนะคะเรามาดูสรุปก่อนนะคะ สรุปบทเรียนนะคะเนื้อหาบทเรียนก็คือการทำความสะอาดห้องเรียนเป็นการทำให้ห้องเรียนของเราสะอาดถูกสุขลักษณะมีบรรยากาศที่เหมาะสมแก่การเรียนนะคะเด็กๆโดยการทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนการทำงานนะคะและควรทำอย่างต่อเนื่องจนเป็นนิสัยรวมถึงการดูแล รักษาเครื่องมือเครื่องใช้ในการทำความสะอาดห้องเรียนให้เป็นระเบียบพร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้จะเป็น งานในห้องเรียนนะคะเมื่อเราได้มาเรียนที่โรงเรียนจริงๆนะคะ ครูหญิงวกเข้ามานะคะในคำถามตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะคะ ว่านะคะ ในห้องเรียนมีส่วนใดบ้างที่ควรได้รับการทำความสะอาดนะคะก็ จะตอบประมาณนี้นะคะแนวคำตอบก็จะเป็นกระดานดำหรือกระดานไว้บอร์ดนะคะพื้นห้องโต๊ะเก้าอี้นะคะเป็นต้นนะคะลูกการจัดกระเป๋าการจัดชั้นวางกระเป๋านะคะของเราก็จะมีเพิ่มเติมมาอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆที่ยังไม่ตอบคำตอบมานะคะ ครูอ่านออกแล้วเลขที่38นี่ข้าวทิพย์ โอเคนะคะถูพื้นค่ะ เด็กๆคนไหนที่ยังไม่ตอบคำถามนี้มาพิมพ์มาเพิ่มเติมได้นะคะมีแค่ไม่กี่คนที่ตอบมาคนที่ไม่ตอบมาจะไม่มีคะแนนเพิ่มให้นะคะ อ่ะ สำหรับเวลาที่เหลือนะคะลูกสำหรับเวลาที่เหลือนะคะ เดี๋ยวครูหญิงจะอนุญาตให้เด็กๆออกจากห้องได้เพราะว่าจะได้ไป บันทึกการทำงานและก็ไปเคลียร์งานในวิชาต่างๆที่เด็กๆยังทำไม่เสร็จ เดี๋ยวท้ายชั่วโมงจริงๆอย่าเพิ่งออกจากห้องนะลูกเดี๋ยวครูหญิงจะสอบถามข้อมูล บางเรื่องอยู่นะคะ จริงๆอย่าเพิ่งออกจากห้องนะ คนอื่นๆถ้าส่งคำตอบมาแล้วนะคะลูกถ้าส่งคำตอบมาแล้วนะคะครูหญิงอนุญาตให้ออกจากห้องได้นะคะ สามารถตอบคำถามมาได้เรื่อยๆนะคะจะได้เพิ่มคะแนนเข้าเรียนให้ด้วยนะคะ